สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะ ครอบครัวน้องนะคะ เราก็ออกไปหาดื่มกาแฟข้างนอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีนะคะ มีแดดนะคะ วันนี้ แล้วก็เรากำลังขับรถไปที่ร้านกาแฟนะคะ มีอยู่2ที่นะคะ ที่ plan ไว้นะคะ แต่ว่า ร้านที่จะไปร้านแรกนะคะ น้องยังไม่เคยไปนะคะ แต่
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าจะพาไปดูก่อนนะคะ ว่ามันน่านั่งสำหรับน้องไหมอะไรเงี้ยให้ไปดูถ้าเกิดไม่ชอบ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนไปร้านที่ อีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่เราชอบไปนั่งกันนะคะ เดี๋ยวไงตามน้องกับน้องพอใจกับป๊าป๊าไปเลยนะคะ
Den där kiosken som är nära, men inte nära skolan.
ตอนนี้นะคะ ต้นไม้นะคะ ใบไม้นะคะ ก็เริ่มจะผลิออกมานิดนึงแล้วนะคะ บางต้นก็ผลิออกมาแล้วนะคะ ด้านหน้าไอ้ถนนข้างบนนั้นก็เป็นทางรถไฟนะคะ อากาศดีนะคะ ผู้คนก็จะออกมาเดินข้างนอก พาหมาออกมาเดินนะคะ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสุสานนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะ ตอนขาไปนะคะป๊าป๊าเป็นคนขับรถนะคะ แต่ขากลับนะคะ น้องเป็นคนขับนะคะ เพราะว่าตอนไปนะคะ น้องไม่รู้ว่าร้านกาแฟอยู่ตรงไหนนะคะ และก็ถนนตรงนี้นะคะ ในช่วงหน้าหนาวเวลาหิมะตกเยอะๆนะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ เหมือนอยู่บนท้องฟ้าเลยค่ะ มองเห็นเป็นสีขาวสวยงามมากค่ะ แล้วก็ซ้ายมือนะคะ ก็เป็นทะเลนะคะ คือพอขับรถมาถึงตอนช่วงนี้ทีไรอะนะคะ ก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตของน้องนะคะ มันก็จะส่งข้อความมาบอกนะคะ ทุกคนบอกว่าให้เราเปลี่ยนไปใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่พอหลังจากขับไปได้นิดนึง มันก็เปลี่ยนมาใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของสวีเดนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ดูท้องฟ้าเปิดได้สวยงามมากเลยค่ะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีวันหนึ่งนะคะ ในตอนช่วงกลางวันนะคะ ค่ะ และนี่เราก็มาถึงหมู่บ้านในวิกเกนแล้วนะคะ หมู่บ้านในวิกเกนนี้นะคะป๊าป๊าบอกว่าถือว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบว่า ถ้าบ้านเราเรียกว่าหมู่บ้านคนรวยค่ะทุกคน ดูนะคะ ดูบ้านเรือนเขาจะสวยงาม ถึงแม้ว่าจะไม่หลังใหญ่นะคะ ก็คือแบบมันก็จะสะดุดตานะคะ ลักษณะบ้านเรือนของเขาจะสวยโดดเด่นนะคะ และเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับทะเลนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าหมู่บ้านตากอากาศใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะน้องชอบบ้านแบบสไตล์สวีเดนมากเลยนะคะ บ้านเขาจะไม่หลังใหญ่หลังโตนะคะ แต่ว่ามองเข้าไปแล้วมันรู้สึกอบอุ่น เหมือนเป็นบ้านจริงๆค่ะ ไม่ใช่ว่าหลังใหญ่จนเกินไปยากต่อการดูแลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ในวิดีโอ แต่ว่าพอเรามาได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆนะคะ แบบว่า นะ ถ้าเกิดอากาศไม่หนาวนะคะ น้องอยากให้ป๊าป๊าจอดรถแล้วก็เดินชมภายในหมู่บ้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ในตอนช่วงที่ น้องไปทำงานเก็บมะเขือเทศนะคะ ถ้าวันไหนเลิกเร็วนะคะ แล้วก็อากาศดีนะคะ น้องจะชอบบอกป๊าป๊านะคะ ขับรถเข้ามาชมในหมู่บ้านนี้นะคะ แล้วก็ขับเลียบชายฝั่งนะคะ เพื่อชมวิวบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ซึ่งแบบว่ามันสวยงามจริงๆค่ะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ สวยงามทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าน้องชอบแบบสไตล์แบบนี้หรือเปล่านะคะ น้องมองว่ามันสวยแล้วว่า คลาสสิกดีนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ ต้นไม้เวลามันไม่มีใบมันก็สวยอีกแบบนึงนะคะ สังเกตรั้วบ้านของคนสวีเดนนะคะ จะไม่สูงนะคะ จะต่ำๆนะคะ ทุกบ้านนะคะ ก็จะมีรั้วบ้านหมดเลยนะคะ ค่ะ และร้านกาแฟก็อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ ป๊าป๊ากำลังหาที่จอดรถนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่หน้าร้านกาแฟแล้วนะคะ ป๊าป๊าชอบมากเลยนะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ มันเป็นซีซั่นเป็นช่วงฤดูกาลที่แบบว่ากินขนมนะคะ ที่มันจะชื่อว่าเซมละนะคะ ป๊าป๊าชอบมากนะคะ กับน้องพอใจนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นขนมปังแล้วก็จะมีไส้ไอ้วานิลานะคะ ข้างในนะคะ วิปครีมนะคะ น้องก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ1เดือนนะคะ เดี๋ยวก็จะไม่มีแล้ว เห็นป๊าป๊าบอกอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนช่วงนี้แบบว่าเขาก็ต้องรีบกินนะคะ นี่ก็คือชื่อร้านนะคะ เราก็ต้องยืนรอข้างนอกนะคะ เพื่อที่ว่า เขาไม่ให้ไปยืนรอข้างในแออัดกันนะคะ ดูค่ะ ขนมมีเยอะมากเลยนะคะ ของน้องก็กินเป็นเค้กที่แบบว่ามันมีรสชาติ ของเสาวรสนะคะ เนี่ยค่ะ ที่มีเสาวรสอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ คือช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็สามารถนั่งข้างนอกได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ หน้าหนาวนะคะ เราก็นั่งข้างในกันค่ะ คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาจัดได้น่านั่งมากเลยนะคะ บางทีนะคะ น้องก็พูดติดตลกกับป๊าป้านะคะ ว่าในความใฝ่ฝันของฉันนะ แบบว่า ตอนเนี้ยในช่วงเวลาที่เรายังมีโอกาสที่จะทำงานเก็บเงินอะไรเงี้ย ฉันก็อยากเก็บเงินนะไว้เพื่อที่ว่าเผื่ออนาคตมันมีอยู่จริง ฉันก็อยากจะไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆที่เมืองไทย น้องก็พูดกับป๊าป๊าอย่างงี้นะคะ แบบว่าไม่ต้องเป็นร้านใหญ่ มีลูกค้าไม่มีลูกค้าก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย คือป๊าป๊าเขาก็มองว่าถ้าเกิดเขามีโอกาสได้แบบว่า ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยในช่วงเวลาที่เขาเกษียณหรือว่าอนาคตมันมีอยู่จริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ป๊าป๊าเขาก็มองว่าถ้าเราไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ในช่วง เวลา1ปี2ปีแรกในช่วงที่เกษียณอ่ะ มันอาจจะดูอะไรที่ตื่นเต้น และสนุก แต่พอหลังจากนั้นไปมันก็คงจะเหงานะคะ ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสฉันก็อยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆให้คุณอะไรเงี้ยค่ะ และนี่ก็คือเป็นชานะคะ ให้เราเลือกนะคะ ถ้าเกิดเราจะดื่มชานะคะ มันก็มีหลายรสชาตินะคะ หลายกลิ่นนะคะ คือเราก็บริการตัวเองนะคะ และนี่ก็คือช้อนนะคะ นี่ก็คือเป็นกาแฟดำนะคะ เราก็มาบริการตัวเองนะคะ มันก็จะมีนมมีอะไรให้นะคะ มีน้ำเปล่า <laughs> ธงชาติสวีเดน นี่คือสัญลักษณ์ของสวีเดนเลยนะคะ เขาจะชอบมีธงชาตินะคะ เล็กๆ ตั้งไว้ในร้านนะคะ พ่อกับลูกก็กินเส้นละนะคะ น้องก็กินขนมเค้กที่ รสของในเสาวรสนะคะ ก็คือมันจะออกเปรี้ยวๆเหมือนเสาวรสเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ดูค่ะแก้วกาแฟคาปูชิโน่เขาแบบตกแต่งหน้าแก้วกาแฟได้สวยงามมากเลยค่ะ น้องชอบนะคะ น้องชอบสร้างภาพแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงใน Facebook นะคะ ว่าอู้ร้านกาแฟแล้วก็โปรโมทให้เขานะคะ ว่าร้านกาแฟร้านนี้นะแบบ รสชาติอร่อยมาก แต่งหน้า ไอ้อะไรนะ ไอ้แก้วได้สวยงามมากอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะ ชอบสร้างภาพโพสต์ลงบน Facebook นะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการออกมาทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ หรือว่ากินข้าวหรือว่ากินกาแฟหรือทำอะไรข้างนอกนะคะ ก็คือทุกอย่างนะคะ ครอบครัวน้องนะคะ จะชอบถ่ายรูปมากเลยค่ะ เหมือนกันนะคะ มากินกาแฟครั้งนี้นะคะ น้องก็ถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ น้องชอบเก็บ memory ของน้องพอใจนะคะ ทุกการกระทำของลูกนะคะ ต่อให้ถ่ายเบลอถ่ายอะไรยังไง น้องก็เก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะป๊าป๊าก็จะย้ายเข้าไปเก็บใน Memory Card นะคะ อีกเครื่องนะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะป๊าป๊าบอกว่าถ้าเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือคุณภาพของภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอนะคะ มันก็ยังจะคงที่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณภาพก็ยังสวยงามเหมือนเดิม และเหมือนพ่อกับลูกเขาจะรู้นะคะ ทุกครั้งนะคะ เวลาออกข้างนอกนะคะ เวลาจะกินอะไรนะคะป๊าป๊าก็จะบอกลูกสาวก่อนนะคะว่าพอใจ รอให้มาม่าถ่ายรูปก่อนนะคะ <laughs> บางทีน้องก็อายนะคะ แบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีเขาก็แบบเหมือนรู้นะคะ ว่าทุกครั้งเมียต้องถ่ายรูปนะคะ <laughs> แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาไปทำกิจกรรมข้างนอกหรือว่าเมียชอบถ่ายรูป คือเขาจะชอบมาก ถ่ายรูปให้เมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เขาคงจะชินแล้วมั้งคะแบบเหมือนประมาณว่ารู้ว่าเมียกับลูกชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ นะ อย่างน้อยเขาก็ปรับตัวเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องก็เลือกสถานที่เหมือนกันนะคะ คืออย่างเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนเขาหรือว่าไปในสังคมกลุ่มเพื่อนเขาอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปนะคะ น้องก็จะดูท่าทีก่อนว่ามีคนถ่ายรูปไหมอะไรเงี้ย แต่โดยส่วนมากถ้าเข้าสังคมฝรั่งนะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยจับโทรศัพท์หรือว่าถ่ายรูปกัน ดังนั้นน้องก็เลยแบบว่า เวลาไปเข้าสังคมกลุ่มเพื่อนฝรั่งของเขา น้องจะไม่ค่อยมีรูปภาพอะค่ะ ก็คือแบบจะแอบแอบถ่ายเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดในกลุ่มคนไทยนะคะ เราก็ถ่ายได้นะคะ หรือบางทีเวลาจะทำคลิป YouTube ทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนนะคะ ก่อนจะถ่ายทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ต้องให้เกียรติเพื่อนนะคะ พ่อกับลูกนะคะ เขาก็จะกินไปคุยกันไปนะคะ คุยกันเรื่องที่ว่าสกุลเงินนะคะ น้องพอใจก็ถามแม่นะคะว่าแม่ป๊าป๊าบอกว่า1บาทไทยเท่ากับเท่าไหร่นะ ที่แบบว่ามันจะเป็นเหมือนเซนของไอ้เงินดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยบอกน้องพอใจนะคะว่า1บาทไทยก็เท่ากับ4สลึง ก็คือ1สลึงก็เท่ากับ25สตางค์ ก็คือ4สลึงก็เท่ากับ1บาท1บาทก็เท่ากับ100สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือน้องพอใจเขาเป็นเด็กที่แบบว่าตอนนี้เขากำลังมีคำถามในหัวมากเลยนะคะ อย่างเมื่อคืนนะคะ ก็ถามแม่นะคะว่าแม่ขาทำไมโลกเราอ่ะมันเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ สวีเดนมันอยู่ด้านล่างตรงเนี้ย แต่ทำไมเวลาเรายืนเราไม่ยืนกลับหัวคะแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะพยายามมีคำถามนะคะ น้องก็เลยบอกว่า <laughs> พอใจก็คือโลกอ่ะมีแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ถามแม่นะคะ แม่คะ แรงโน้มถ่วงของโลกมันคืออะไร น้องก็ไม่รู้ว่าน้องตอบถูกหรือเปล่านะคะ น้องก็เลยบอกว่ามันก็เป็นเหมือนแม่เหล็กอะดึงดูดให้เราแบบว่าสามารถยืนอยู่บนผิวโลกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไงน้องก็จะเข้าไปเรียนรู้อีกทีนึงนะคะ เสิร์ชหาความหมายของคำนี้เพื่อที่ว่าจะสอนน้องพอใจอีกนะคะ แต่ว่าเขาก็ถามพ่อเขาแล้วนะคะป๊าป๊าก็อธิบายให้ฟังแล้วนะคะ น้องพอใจน้องคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขากำลังมีคำถามมากมายเลยนะคะ น้องยอมรับนะคะว่าการเลี้ยงลูกอ่ะคนไทยก็คือเลี้ยงแบบสไตล์ไทยและฝรั่งนะคะ มันก็ยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้องก็ยอมรับนะคะว่าป๊าป๊านะคะเขาเป็นคนใจเย็นแล้วก็แบบว่ามีสมาธิในการแบบว่าสอนลูกมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนมีเหตุผลนะคะ เขาก็จะ พยายามอธิบายให้น้องพอใจเข้าใจนะคะ ตอนนี้นะคะน้องพอใจก็อยู่เกรด2นะคะ เขาก็ เริ่มอ่านหนังสือได้แล้วนะคะ ก็เริ่มสะกดคำได้อะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นนะคะป๊าป๊านะคะเขาก็กำลังเริ่มสอนให้พอใจอ่านหนังสือเองนะคะ ก็คือแบบว่าก็จะนอนฟังแล้วก็เป็นเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดคำไหนน้องพอใจนะคะ สะกดคำผิดนะคะ ก็คือว่าป๊าป๊าก็จะสอนก็จะบอกอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้น้องพอใจเขาก็กำลังรักที่จะอ่านหนังสือนะคะ แต่บางทีนะคะ ถ้าอันไหนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บางทีน้องพอใจก็เซอร์ไพรส์แม่เหมือนกันนะคะ เขาก็อ่านเป็นแบบภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าเขาก็กำลังแยกหนังสือให้น้องพอใจนะคะ ว่า เนี่ย นี่คือหนังสือภาษาอังกฤษนะ แล้วก็นี่คือหนังสือภาษาสวีเดนนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็พยายามเป็นหนังสือที่มันคำศัพท์ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าสอนให้เขาที่จะรักในการอ่านนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับว่า ตรวจไอ้ PCR แล้วนะคะ ที่ว่าเจอผลบวกนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังรอ 11 วันอยู่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้กรอกไปยื่นขอไอ้ใบรับรองแพทย์จากคุณหมอนะคะ ว่าผลจะออกมายังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็คือว่าตอนนี้น้องก็ยังให้คำตอบพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่สวีเดนหรือว่าอยู่ประเทศอื่นนะคะ ที่น้องรู้จักนะคะ ที่ส่งข้อความมาถามนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงน้องได้ ไอ้รายละเอียดยังไงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วยังไงน้องก็จะมาอัปเดตเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะพากันกลับบ้านนะคะ ค่ะ และขากลับนะคะป๊าป๊าก็ให้น้องเป็นคนขับนะคะ และทุกครั้งที่น้องขับนะคะ เราก็ต้องติดป้ายไว้สำหรับเรียนขับรถนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้องยังไม่ได้ใบขับขี่นะคะ พอหลังจากที่น้องได้ใบขับขี่แล้วนะคะ เราถึงจะได้ไม่ต้องติดป้ายข้างหลังนะคะ ที่เรามองเห็นป้ายข้างหลังอยู่เนี่ยค่ะ รถคันอื่นนะคะ ที่เขาขับตามหลังเรานะคะ เขาก็จะได้รู้นะคะว่าเรากำลังเรียนขับรถนะคะ และทุกวันนี้นะคะป๊าป๊านะคะ เวลาเราออกข้างนอกหรือว่าเวลาไปซื้อของนะคะป๊าป๊าก็จะพยายามให้น้องขับให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ชินกับถนน แล้วก็จะได้รู้เส้นทาง และก็จะได้รู้เกี่ยวกับกฎจราจรนะคะ
พอหลังจากที่เราคิดว่าเรามั่นใจในการใช้รถ แล้วก็ใช้ถนน แล้วก็รู้เส้นทางในสวีเดนมากขึ้นนะคะ ป๊าป๊าก็จะพาไปสอบใบขับขี่นะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ตอนแรกนะคะ ตอนช่วงที่ขับใหม่ๆนะคะ ก็จะยังไม่ชินทาง ยังไม่ชินถนนนะคะ แล้วก็ยังจะประหม่านะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ก็เริ่มจะมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ป๊าป๊าก็จะปล่อยให้ขับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราขับนะคะ ก็จะต้องมีป๊าป๊านั่งไปด้วยนะคะ ทุกครั้งนะคะ เราจะขับไปเองคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีคนที่สอนฝึกเราขับนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมคลิปในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ น้องจะมีวันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้รับแรงสนับสนุนนะคะกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ค่ะสำหรับครอบครัวน้องนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้จากใจจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องกับครอบครัวนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ